สวัสดีครับ วันนี้ก็มา ตามแผนเหรียญกันนิดนึงนะครับ วันนี้วันที่ 12 นะครับ มิถุนา ก็มาดูเหรียญ WIF นะครับ หรือว่า Dog We Have นะ ตอนนี้ RR ของ เหรียญ WIF เนี่ย หลุดโลลงมานะครับ หลุดราคา 3 ดอลลงมาเนี่ยนะครับ ก็มาอยู่ในแนวรับที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะ ดูจาก time frame day แล้วเนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ในแนวรับที่สักราคาสักประมาณ 2.2 2.4 และ 2.5 นะครับ ซึ่งเป็นการลงมาแตะแนวรับนะครับ ทดสอบครั้งที่ 4 นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะ มีแผนได้เล่นกันบ้างนะครับ โดยมุมมองนี้ โดยภาพรวมของ WIF นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมตี trend line ไว้เนี่ยในลักษณะของเหมือน โทรโข่งปากอ้าแบบนี้นะ เห็นไหมครับ การวิ่งเป็นเทรนใหญ่ในลักษณะประมาณนี้ แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ในแนวรับที่สำคัญนะครับ โดยมุมมองชุดนี้เนี่ยอาจจะมองเป็น triangle นะครับ triangle แบบ โทรโข่งปากอ้าหน่อยนะครับ A B C D E นะครับ แล้วก็ปรับตัวลงนะ ปรับตัวลงในลักษณะของ 3 คลื่นแบบนี้ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะมีตรงไหนแนวคิดให้ได้เล่นบ้างนะครับสำหรับ WIF นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ day เนาะ เป็นภาพ day เดี๋ยวเรามาตามดูโครงสร้างในของชุดนี้นะครับ ที่เป็น ขา สุดท้ายที่เรา มองว่าเป็น ชุด การปรับลงนะตรงนี้นะครับ ดู time frame สัก 4 ชั่วโมง ใน time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้เนี่ย <coughs> นะครับ ผมทำ label ไว้เนาะในลักษณะของเป็นเหมือน zigzag นะครับ เป็น correction zigzag นะ ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็ ยังตาม 5 คลื่นนะครับ ขาสุดท้าย ในลักษณะแบบนี้โดยนะครับ โดยมองว่าตรงขา B ลง C ตรงนี้เนี่ยนะครับ มีสิทธิ์ที่จะจบคลื่นแล้วนะครับ ใน time frame สัก 4 ชั่วโมงนะครับ เป็น wave 1 2 3 4 5 นะครับ ตรงนี้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ณ ปัจจุบัน เดี๋ยวลองวัด Fibo ก่อนนะครับ wave 2 3 นะครับ ตั้งตรง 4 ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตได้ว่า <coughs> Fibo 61.8 เห็นไหม wave 5 สีเหลืองนะครับ Fibo 61.8 เนี่ยราคา มาทิ่มแล้วนะครับ ทิ่มลงแตะที่ 61.8 ที่ราคา 2.38 พอดี นะครับ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นไปแต่ณตอนนี้เนี่ยที่อัดคลิปอยู่เนี่ยราคายังไม่สามารถยก high ยก low ได้นะครับ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวรับที่น่าสนใจหรือเปล่า เราดู RSI กันนิดนึงนะครับ สัก 4 ชั่วโมง RSI ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ยกตัวกับราคาเห็นไหมครับ ค่อนข้างที่จะยกตัวกับราคา นะครับ ก็เป็น RR ที่ค่อนข้างที่น่าจะได้เล่นฝั่ง rebound นะ โดยในมุมมองตรงนี้เนี่ยผม ถ้าจะ play ชุดนี้นะครับ ผมมองว่า แนว stop loss เนี่ยไม่ควรจะหลุดเกิน 2.2 ดอลลาร์แล้วนะครับ ไม่ควรจะหลุดเกิน 2.2 ดอลลาร์ในมุมมองของ 5 คลื่นนะครับ ในขา C สีแดงอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า wave 5 ตรงนี้นะอาจจะลงได้จนถึง 2.240 เลยก็ได้นะครับ หรือ 2 ดอลตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเกณฑ์การเล่นผมขอเล่นแค่ 2 ไม้ก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าสมมตินะครับเพื่อนๆในคอมมูน่าจะมีการรับของกันไปแล้วแหละนะครับ ถ้าสมมติราคาปรับตัวขึ้นไปนะครับ สิ่งที่จะต้องเห็นก็คือว่าการ retest ขึ้นไปตรงนี้เนี่ยนะครับของ WIF เนี่ยจะต้องไปอย่างน้อยๆนะครับ ไป test อย่างน้อยๆที่ผมคาดการณ์เลยก็คือสัก 3 ดอลนะ2.93 ดอลในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ยก low นะครับ ยก high แบบนี้ยก low นะครับ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ เพื่อที่จะไป test โซนสัก 3.2 ดอลและ 3.4 ในอนาคตนะครับ จะเปลี่ยนเทรนอย่างเด็ดขาดขึ้นชุดใหม่ได้เนี่ยครับ อย่างน้อยๆนะครับ จะต้องไป test 3.4 ดอลลาร์ขึ้นไปจนถึง 3.8 นะ เลยหัว B ตรงนี้ นะครับ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ในมุมมอง time frame สัก 4 ชั่วโมงของ WIF นะครับ ตอนนี้ก็คิดว่ายังทันนะ ในมุมมอง time frame day นะครับ ในมุมมอง time frame day ตอนนี้ RSI ก็ อยู่ในโซนบริเวณสัก 40 นะครับ สิ่งที่ควรจะเฝ้าระวังคือวันนี้มีประกาศตัวเลขสำคัญเนี่ยนะครับ มีประกาศนโยบายของเฟดด้วยสำคัญเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ ต้องระวังพอสมควรราคาอาจจะขึ้นไป retest ไม่ผ่าน 3 ดอลลาร์แล้วลงต่อนะครับ RSI แบบเนี้ยนะลงต่อแบบเนี้ยแล้วหรือหลุด low เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ stop loss จะต้องแน่นๆหน่อยนะครับ จะต้องมี stop loss แน่นๆหน่อยนะครับ Sto day นะครับค่อนข้างที่จะตัดขึ้นแต่ก็ยังดูอะไรไม่ได้นะครับ ยังไงบริเวณแนวรับที่สำคัญของ WIF นะครับ ก็คือบริเวณจุดนี้ 2.6 ดอลลาร์ 2.5 ดอลลาร์ จนถึง 2.240 ดอลลาร์นะครับ เกณฑ์การเล่นไม่ควรจะหลุดนะครับ 2.2 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็